สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwang Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวธาตุน้ำค่ะ ธาตุน้ำมีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ แล้วก็คลิปนี้เป็นคำทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึงวันที่ 31 ตุลาคมนี้ค่ะ แล้วก็คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมค่ะ ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะคะ ดังนั้นถ้าอยากจะดูเรื่องของเฉพาะบุคคล เรื่องของตัวเองนะคะ กวางแนะนำให้ดูส่วนตัวค่ะ ข้อมูลจะอยู่ด้านล่างค่ะ สามารถมาดูกับกวางได้นะคะ วันนี้กวางจะใช้ไพ่ทั้งหมด 3 กองด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ค่ะ ก็จะเป็นเปิดไพ่พลังงาน จะดูว่าอะไรควรระวังหรือว่าเดือนนี้มีอะไรเด่นบ้างนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ทาโร่2สำรับนะคะ ก็คืออันนึงจะเป็นไพ่หลักในการทำนาย อีกอันนึงก็จะเป็นไพ่สำหรับคำแนะนำค่ะ กวางจะเปิดทั้งหมด 3 สถานะด้วยกัน คนโสดนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่าคนคุยค่ะ แล้วก็ตามด้วยคนมีคู่ค่ะ สามารถกอดูได้เลยนะคะ ไม่ต้องฟังกวางทั้งคลิปนะคะ กวางจะขึ้นหัวข้อไว้ให้ค่ะด้านบนว่าความสัมพันธ์แบบไหนบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่คนโสดเลยค่ะ มาดูไพ่พลังงานกันนะคะ ไพ่พลังงานกวางจับได้ไพ่ใบนี้ค่ะ 19 เป็นเลขที่กวางชอบเลยนะคะ เขาเขียนว่าชนะมารแล้วมีครุฑตรงนี้ด้วยนะคะ แสดงถึงอำนาจ แสดงถึงบารมีนะคะ แล้วก็จะมีเห็นไหม มีมือพวกนี้ มือพวกนี้หมายถึงแบบหมู่มารน่ะ หมู่มารก็อาจจะเป็นคนที่ เป็นพวก hater ก็ได้นะคะ เป็นพวกที่เกลียดเรา จงเกลียดจงชังเรา บูลลี่เรา พูดจาลับหลังเราในทางที่มันไม่ดีและไม่สร้างสรรค์นะคะ มันหมายถึงว่าช่วงนี้คุณจะเอาชนะคนเหล่านี้ได้อะค่ะ โดยที่บางทีคุณอาจจะอยู่เฉยๆก็ได้ อยู่เฉยๆสวยๆหล่อๆไป เราก็ ไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วเดี๋ยวความจริงมันจะปรากฏ ความจริงอะไร ความจริงที่ พวกคนเหล่านั้นน่ะ ไม่ได้มีใจบริสุทธิ์อะค่ะ พวกคนเหล่านั้นที่มีใจเป็นพิษอะเป็นพิษต่อสังคม หรือเป็นพิษต่อคนรอบข้างแม้แต่ตัวเองก็ยังเป็นพิษอะนะคะ เราอาจจะเอาชนะพวกนี้ได้ โดยที่แบบเราอยู่เฉยๆเลย อันนี้กวางไม่ได้อยากที่จะให้ไปแบบกระโตกกระตากนะ อยากให้ใจอยู่เฉยๆนะคะ หมั่นสร้างบุญสร้างบารมีของเราไปเนาะ สร้างบุญสร้างบารมี นอกจากการทำบุญนะคะ ก็ทำทานได้อีกเนาะ ก็คือใจดีกับผู้คนใจดีกับคนอื่นนะคะ อย่างเงี้ยก็คือการสร้างบารมีให้กับตัวเราเองได้เหมือนกันนะคะ มาดูที่ไพ่คนโสดกันนะคะ ว่าไพ่คนโสดมีอะไรบ้างค่ะ นี่มีหนึ่งถ้วย แสดงว่าจะมีความรักดีๆเข้ามานะ ชาวธาตุน้ำ The Sun ไพ่ The Sun เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะคะ อ่ะมาต่อกันด้วย5ถ้วยค่ะ5ถ้วยทำไมคนธาตุน้ำยังคงโสดอยู่ เพราะว่ายังไม่ได้ลืมเรื่องเก่าๆ ไม่ยอมลืมอดีตนั่นเองนะคะ ธาตุ5ถ้วยเนี่ยเป็นอะไรที่เราจมปักอยู่กับที่เดิมเนาะประมาณนี้ แล้วก็ราชาถือไม้ค่ะ ราชาถือไม้มาเนี่ยมันอาจจะบ่งบอกว่าจะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณก็ได้ คนที่แบบดูเท่ ดูเก๋ ดูมีเสน่ห์มี charisma นะคะ หน้าที่การงานดีแบบนี้เลยนะคะ แล้วต่อมาก็คือไพ่ Judgment ไพ่ Judgment ก็คืออาจจะมาบ่งบอกในเรื่องว่า ฟ้าจะส่งคนที่คู่ควรและเหมาะสมมาให้คุณแน่นอน ประมาณนี้ เรามาแปลรวมๆกันดีกว่าค่ะว่าไพ่ทั้ง5ใบเนี้ยมันจะบ่งบอกอะไรได้บ้างนะคะ จริงๆแล้วอ่ะกวางอยากให้ตัวคุณเนี่ย move on ได้แล้วเนี่ย ไม่จำคืออดีตอ่ะต้องปล่อยวางได้ละ เข้าใจว่ามันเจ็บ เข้าใจว่ามันเจ็บปวดเนาะแต่ว่าต้องปล่อยมัน ถ้าเราไม่ปล่อยอดีต เราจะไปหาคนใหม่ไม่ได้เลย ถ้าเรายังคงยึดติดอยู่กับอดีตนะ คนใหม่เข้ามา เขาก็จะเจ็บปวดไปกับเราด้วย ถูกไหม อันนี้พี่อ้อยพี่ฉอดเขาบอกมานะคะ ดังนั้นเราอย่าไปเอาคนใหม่เข้ามาเจ็บปวดกับเราด้วยนะคะ ดังนั้นเราจะต้องทิ้งอดีตไปก่อน เอาให้แค่ว่า ฉันรู้สึกมันเป็นบทเรียนในชีวิต ฉันจำได้ความเจ็บปวดตรงนั้นฉันจำได้ แล้วก็ ฉันก็หวังว่าฉันจะไม่เจ็บปวดแบบนี้อีก ฉันจะมีโลกที่สดใสมากกว่าเดิมนะคะ อ่ะ แล้วก็กวางมองว่าความจะมีคนมามอบความรักให้คุณ King of Wands เนี่ยกับหนึ่งถ้วยอ่ะหนึ่งถ้วยคือโอกาสอะไรดีๆ โอกาสดีๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานก็ได้นะคะ เรื่องของความรักก็ได้นะ มันเป็น step แรกการเดินก้าวอย่างสง่างามมากเลยค่ะ มันเป็น step แรกที่ก้าวแบบสวยงามอ่ะ นะ คนคนนี้เขาอาจจะ มีรักดีๆมาให้คุณเนี่ย นะคะ มาหยอดก่อน มาป้อนคำหวานให้คุณก่อน แล้วแบบคิงถือไม้อะราชาถือไม้เป็นคนที่ คำพูดแบบ ร้อนแรงอะคำพูดแบบดูมีเสน่ห์นะคะ ถ้าคุณชอบแบบนี้ก็เซเยสได้เลยนะ เพราะว่ามันเป็นความรักดีๆค่ะ มันเป็นความรักที่แบบน่ารักอะนะ เพราะว่าอะไร เพราะมันมา Eight of Cup กับ The Sun จ้า Eight of Cup กับ The Sun เนี่ยมันมาด้วยกัน มันหมายถึงว่าความรักครั้งเนี้ยของคุณเนี่ย ให้เชื่อมั่นว่ามันสดใส แล้วมันจะสดใสค่ะ สดใสไงดูสิทานตะวัน เห็นไหม สดใสเนาะสดใสนะคะ อย่างที่กวางบอกไปว่า Judgment เนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบ โชคชะตา ฟ้าลิขิตเนาะจะส่งคนดีๆมาให้ฟ้าจะส่งคนดีๆมาให้คุณแน่นอนนะคะ แต่มันจะมาตอนไหน จะมาในสถานที่ที่เหมาะสมนะคะ มาในช่วงเวลาที่เหมาะสม สถานที่ที่เหมาะสมคืออะไรนะคะ ก็คือ ที่ที่นั้นนะคะ คุณจะต้องแบบความเป็นอยู่ใกล้เคียงกัน เนอะความเป็นอยู่ใกล้เคียงกันจะไม่โดดไปมากกว่ากันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเวลาคือเราโสดและเขาก็โสดเนี่ยเวลาตรงกันเวลาที่เหมาะสมนะคะ พอมันมีสองสิ่งนี้เข้าด้วยกันเนี่ยมันก็ ไปด้วยกันได้แล้วนะคะเราคิดว่ามันโอเคนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปต่อนะคะ เห็นไหม คนดีก็จะต้องได้ดีนะคะ เห็นไหมนะมาดูไพ่คำแนะนำกันเนอะว่าไพ่คำแนะนำเป็นอย่างไรบ้างนะคะ10 ดาบ คิงถือเหรียญเนี่ย10 ดาบเห็นไหมอ่ะมาดูก่อน10 ดาบคิงถือเหรียญนะคะคิงถือเหรียญแล้วก็ตามด้วย1ไม้ค่ะ10 ดาบเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับ5ถ้วยนะแสดงว่า สิ่งที่ผ่านมาทำคุณเจ็บเจียนตายอ่ะ ใช่ไหม เจ็บเจียนตายเนี่ยดูดิ เจ็บเจียนตาย แต่ก็แบบก็ยังรอดมาได้นะ ให้ เข้าใจว่ามันเจ็บมากๆดังนั้นยิ่งเจ็บมากยิ่งต้องปล่อยค่ะ อย่าไปถือไว้ค่ะยิ่งปล่อยเพราะคุณจะมีโอกาสได้เจอคนดีๆในช่วงเวลานี้นะจริงๆเนี่ย เจอสายเปย์ด้วยนะ ไม่ใช่คนที่แบบว่าดูแล้วหน้าที่การงานดีอย่างเดียวด้วยนะคะอาจจะเจอสายเปย์ด้วยนะเจอคนที่แบบว่า ถนอมจิตถนอมใจเรานะคะแล้วก็ หนึ่งไม้เนี่ยกับหนึ่งถ้วยที่วางเปิดมาเนี่ย ความรักที่อ่อนโยนและความรักที่ร้อนแรง เอาสิ <laughs> เอาสิเลือกเอาจะเอาอ่อนโยนหรือเอาร้อนแรงแต่แน่นอนมันมีเข้ามาให้คุณเลือกแน่นอนนะคะต้องลืมอดีตไปก่อนนะคะปล่อยความเจ็บปวดไป เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันนะคะ มาดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะอัศวินถือดาบนะคะตามด้วยราชาถือดาบค่ะนี่นะคะดูแล้วเกรี้ยวกราดมากนะในความสัมพันธ์นี้ ต่อมาค่ะ Temperance ค่ะนะไพ่แห่งความสมดุลนะคะแล้วก็ The Lover นะคะก็คือ มันแบบไพ่ชีวิตชีวาสำหรับเรื่องของความรักมากนะคะ แต่ใบสุดท้ายจบท้ายด้วยสามดาบนะคะสามดาบไม่น่ามาเลย มาทำไมนะคะ จะบอกว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในตอนนี้นะคะ มีความเจ็บปวด เจ็บปวด แบบฝังใจเลยแหละ นะคะ เพราะว่าอะไร กวางมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยื้อยื้อยักยักมานานมากแล้วอะ มี temperance อยู่ตรงกลางนะคะ temperance อยู่ตรงกลาง เป็นความสัมพันธ์ที่เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาพอเขา รู้สึกคิดถึงเรา พอเขารู้สึกเหงา เขาจะมา มันก็อารมณ์ในรูปแบบภาพนี้เลยค่ะ เหมือนตัวเราคอยปลอบใจเขาอยู่ตลอดเวลาเลยนะ มองไปมองมาคิดว่าของตายเลยนะคะ ประมาณนั้นเลย เขามีอะไรมีอารมณ์ที่ฉุนเฉียวเกรี้ยวกราดหรืออะไร เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะหาที่พึ่ง คือใครล่ะ คือเราที่อบอุ่นธาตุน้ำอ่ะ เป็นสายแบบ เย็น เนาะอ่อนโยนนะคะ ไม่ได้พูดจาทำร้ายจิตใจใครก็จะถนอมน้ำใจเขานะคะ แต่ นะ พอมันเจอแบบนี้นะคะ ก็เขาจะกลับมาในเวลาที่เขาเกลี้ยกล่อมในเวลาที่เขาโกรธโมโห แล้วก็มาให้เรา กอดปลอบประโลมเธอปลอบประโลมเราหน่อยสิตอนนี้ นะคะ มันอารมณ์แบบนั้นนะคะ ถ้าตอนนี้ถ้ามีคำถามว่าเขาจะติดต่อมาไหมพี่กวาง ติดต่อมาจ้ะ จากการที่เขาหายไปนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะติดต่อมานะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะวนอย่างเงี้ยค่ะ หายไปติดต่อมาหายไปติดต่อมาค่ะ เมื่อเวลาเขาคิดถึง เวลาเขาเสียใจเขาจะกลับมา เวลาที่เขามีความสุขเขาอาจจะไม่ค่อยนึกถึงเราสักเท่าไหร่นะ สามดาบเนี่ย ถามว่า เจ็บไหมเจ็บ แต่อยากอยู่ไหมเหมือนอยากอยู่อะ เหมือนอยากอยู่อะเหมือนเรา standby รอเขาเลยอะธาตุน้ำ นะ สามดาบโอ้โหนี่คือเจ็บมากนะพี่ฟังพี่ยังรู้สึกเจ็บแทนเลยนะ เหมือนเรา standby รอเขาเลยอะพอเขากลับมาให้คำหวานกับเราเขากลับมามีความอบอุ่นคือการกอดคืออะไรแบบนี้ให้กับเราการสัมผัสอะไรเงี้ยพอมันอยู่เงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอเคอุ่นใจให้โอกาสเขาอีกครั้งแล้วกัน มันอารมณ์เป็นแบบเนี้ยมันเป็นลูปอยู่อย่างเงี้ยนะคะนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำดีกว่าว่าไพ่เขาจะหาทางออกให้กับความสัมพันธ์นี้ยังไงบ้างนะคะ มาดูกัน มาดูนะไพ่ ให้ทางออกยังไงบ้าง The Star The Star มาเลยจ้า The Star มาใบแรกเลย The Star ว่าอะไร keyword ของไพ่ The Star ก็คือการที่แบบ healing ตัวเอง and move on ค่ะ นะใครเด็กๆที่อยากจะเรียนไพ่ทาโร่นะคะนี่พี่กวางสอนไว้เลยนะคะว่าไพ่ของ The Star ค่ะ keyword มันคือการ healing ตัวเองแล้วเสร็จแล้ว move on ค่ะ ทำได้ไหม ทำได้ไหมชาวธาตุน้ำความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนทำได้ไหมเอ่ยเพราะว่าถ้าหนูเดินต่อไปค่ะหนูจะมีความลำบากมากเลยนะคะเจ็ดไม้เนี่ยคือเหนื่อยมากลำบากมากเพราะว่าไม่รู้ว่ามีเราคนเดียวหรือเปล่าด้วยไงเจ็ดไม้เนี่ยมันจะต้องไปสู้กับใครอีกนะมีคู่แข่งมีอะไรอยู่นะไพ่สามดาบเนี่ยมันไม่ใช่แค่อกหักอย่างเดียวแล้วเจ็บปวดอย่างเดียวนะแต่มันอาจจะหมายถึงว่าเขาคนนั้นไม่ได้มีเราคนเดียวก็เป็นไปได้นะ แล้วบางทีหนูอาจจะรู้แล้วก็ได้นะว่าหนูไม่ใช่เป็นคนคนเดียวของเขาอะเนาะนะ อ่ะเนี่ยแล้วตัวช่วงเนี้ยพอถ้าเราไม่ได้ เราต้องเข้ากลับมาเห็นค่าตัวเอง นะคะ Queen of Cup เนี่ย Queen of Cup ก็เป็นสัญลักษณ์ของธาตุน้ำค่ะ ต้องกลับมาเห็นคุณค่าของตัวเอง Queen of Cup เป็นคนที่แบบใจดีมากนะคะ แต่งตัวสวยค่ะ Queen of Cup ต้องแต่งตัวสวยแต่งตัวหล่อแต่งตัวดีนะคะกลับมาดูแลตัวเองค่ะแล้วทุกอย่างมันจะเริ่มดีขึ้นนะกลับมา healing ตัวเองนะคะถ้าความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อไม่ได้มันมีแต่ความเจ็บปวดหนูต้องกลับมา healing ตัวเองนะอ่ะอันนี้ฝากไว้สำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะเดี๋ยวพี่กวางจะไปต่อที่ คนมีคู่ค่ะ มาดูไพ่สำหรับคนมีคู่จ้าคนมีคู่นะคะ Queen of Swords ค่ะโอ้ค่อนข้างตึงพอสมควรนะ แล้วก็ตามด้วยสามไม้ค่ะนะตามด้วย Tower จ้า The Moon ค่ะแล้วก็ High Priestess ค่ะ พี่กวางมองนะคะว่า คุณกับคู่เนี่ยอันนี้ไม่ใช่ทุกคู่นะแต่เนี่ยคุณกับคู่เนี่ยน่าจะบึ้มกันไปแล้วอะ <laughs> คือทะเลาะกันไปแล้วค่ะเราบึ้มเป็นโกโก้คันไปแล้วนะคะพอดูจากไพ่ Tower เนอะแล้วก็สามไม้เนี่ยคือไพ่ Tower เนี่ยมันอาจจะ ทะเลาะกันแบบโอ้โหรุนแรงมากเลยนะคะนะแล้วก็ทำให้มีการเกิดการห่างเหินกันห่างกันหรือว่าการห่างกันเนี่ยแหละทำให้เกิดการไม่ไว้วางใจกันแล้วก็บึ้มกันแบบนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ พี่กวางจะบอกว่า นะมันทำให้มันมีความเคลือบแคลงใจอยู่ในนี้ค่ะ มีไพ่ The Moon ขึ้นมา เคลือบแคลงใจเรื่องอะไรล่ะ ไพ่ใบสุดท้ายมันมาบอก แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีนะคะ ไม่ใช่นะ นี่ High Priestess นะคะ High Priestess เนี่ยมันหมายถึง ตัวละครลับด้วย มือที่สามด้วยได้เหมือนกัน หรืออีกในหนึ่งด้วยความที่เรา อารมณ์แบบ ขี้เหวี่ยงอะ ธาตุน้ำเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวถูกไหมอารมณ์อ่อนไหวแล้วแบบว่า sensitive มากๆ นู่นก็ระแวง นี่ก็ระแวง รู้สึกว่าห่างกันก็รู้สึกว่าไม่ secure อะไรแบบเนี้ย มันทำให้ มันเกิดแบบ มีความเคลือบแคลงใจในคู่ของตัวเอง ก็เป็นไปได้นะทำให้พอมีความเคลือบแคลงใจ เราเคลือบแคลงมากๆ เคลือบแคลงบ่อยๆ อย่างเงี้ย กรอกหูเข้าไป เธอไปกับใคร เธอไปกับใคร ทั้งที่เขาอาจจะไม่ได้ไปกับใครก็ได้ เธอนึกออกไหม เขาอาจจะไม่ได้ไปกับใครก็ได้เขาบอก ถามอีกแล้ว พูดอีกแล้ว พูดอยู่นั่นแหละรำคาญ ปรากฏเขาหนีออกไปเลย เขาหนีออกจากบ้านไปเลย ห่างกัน เกิดขึ้น เผาบ้านตัวเองซะงั้น เห็นไหม เผาบ้านตัวเองซะงั้น ไม่เอาเนาะ การที่ตอนนี้ค่ะ เราอย่าหงุดหงิดมากเกินไป เรามีความหงุดหงิดนู่นนี่นั่นเยอะนะคะ อย่าไปหงุดหงิดค่ะ เราเป็นตัวจริงอยู่แล้ว เราไม่ต้องที่จะไปสู้รบตบมือกับใคร อย่าลืมนะ ไพ่พลังงานบอกไปแล้วนะคะ ไพ่พลังงานบอกว่าชนะมาเนอะ สามารถย้อนกลับไปดูไพ่พลังงานได้นะคะ ไพ่พลังงานบอกว่าชนะมา นั่นหมายถึงว่าเราอยู่ดีๆก็ได้ เราอยู่สวยๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็ วินอยู่แล้วอะนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปต้องสู้กับถ้ามีมือที่สามเราไม่จำเป็นต้องสู้กับมือที่สามก็ได้ เราอยู่เฉยแล้วก็วินอยู่แล้ว เพราะเราสวยนะคะ <laughs> Queen of Swords ก็สวยนะคะ นะ ประมาณนั้น การที่คนเราห่างกันอ่ะ มันยิ่งต้อง เข้าอกเข้าใจกัน ยิ่งการที่เขาอ่ะห่างเราไปเพราะไปทำงานเพื่อสร้างครอบครัว หรือสร้างความมั่นคงให้ตัวเขาเอง เราต้องทำอะไรเอ่ย เราต้องให้กำลังใจเขา เราต้องให้กำลังใจเขาค่ะ ให้กำลังใจเขาเยอะๆนะคะ เขาจะได้รู้สึกว่า โอ้ เราเนี่ย คนดีเนาะ อะไรอย่างงี้นะคะ เราต้องเป็นคนดีอย่างงี้นะคะ นะ อันเนี้ยที่พี่มองมันก็มีแค่นี้แหละ ไม่ได้เยอะ ไม่ได้มากมายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำนะ ว่าไพ่คำแนะนำจะว่ายังไงบ้างกับความสัมพันธ์แบบมีคู่นะ ให้ทำยังไงเนาะ เห็นไหมอยู่สวยๆจริงด้วย Empress อยู่สวยๆ ไพ่พี่น่ารักมากบอกแล้ว ไพ่พี่กวางน่ารักมาก Empress Empress ต้องให้นึกต้องใช้คำนี้ เธอคือคนที่ใช่ของเขา เธอคือคนที่ใช่ของเขา เธอไม่ต้องทำอะไรเลย เขาคิดอยู่แล้วว่าเธอคือคนที่ใช่ ดังนั้นอยู่เฉยๆ อยู่สวยๆ เรามีหน้าที่ทำมีหน้าที่อะไรทำไปค่ะ หน้าที่ก็คือมาร์กหน้า <laughs> ไปเสริมสวยนะคะวันนี้ก็จะไป IPL นิดหน่อย ไปไอออนโตนิดนึง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่เรามีหน้าที่แบบนี้นะคะ ถ้ามีหน้าที่ดูแลลูก ทำไปเลยค่ะ จิปาถะทำไปเลย take care ปฏิบัติอะไรตามปกตินะคะ ไม่ต้องอะไรมากมายนะ มันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเขาก็กลับมา ถ้าเราเดี๋ยวก็กลับมาหวาน ความสัมพันธ์เนี้ย แป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมาหวาน จริงๆ เดี๋ยวก็ไม่ห่าง เดี๋ยวก็กลับมาหวาน นอนคุยกันกระนุ้งกระนิ้งนะคะ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่พี่กวางจะบอกด้วย ใคร ที่อยากมีน้องนะคะ ใครที่อยากมีน้องมีโอกาสนะ จะบอกให้มีโอกาส Empress คือไพ่ของผู้หญิงตั้งครรภ์นะคะหนึ่งถ้วยอ่ะคือไพ่ของการมี baby ด้วยนะคะ แล้วมาสองใบเลยอ่ะ เอาละนะคะ ก็ ลองดูแล้วกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง แต่รู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยอีกไม่นานนะคะ จะต้องกลับมาหวานแน่นอนอ่ะจบและสำหรับวันนี้คลิปของชาวธาตุน้ำนะคะ พี่กวางฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ พี่กวางจะได้มีกำลังใจ ทำต่อนะคะ นี่กลับมาทำใหม่ละกลับมาทำอีกครั้งนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่กวางไม่สบายก็หยุดไปสักพักหนึ่งเนาะ แล้วก็กลับมาแล้วค่ะ ดังนั้นฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ